แต่ว่าถ้าพี่ฟังพี่จะเข้าใจแต่พี่ไม่บางคนว่าเข้ามาแล้วไม่รู้จะพูดหาเหวอะไรไม่ได้สักทีก็คือสไตล์การพูดนะไม่เหมือนกันแต่บางคนผมเชื่อว่าเขาชอบในการวิเคราะห์ของผมเพราะผมนะไม่เคยพลาดอย่างเมื่อวานเนี่ยหลายคนยิ้มเลยแหละ ทำได้ไง บอกมามืด2แล้วก็2ก็มาจริงๆสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นไม้เอกแม่นขั้นเทพ ผมก็บอกเลยผมไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันสำหรับสัญจรอ่ะ ส่วนขนมไทยนะผมจะพูดให้ฟังนะแล้วก็เพิ่มเพื่อนให้ผมด้วยนะก่อนที่ผมจะปล่อยแนวทางพี่วันนี้ตำราอยู่กับบ้านรักรวย102 บาท ได้แบบจุกๆเลยนะ บ้านรักรวยพี่สแกนเลยถ้าเพิ่มเพื่อนได้ก็เพิ่มไปวันนี้มีห้าพี่ แต่ไม่รู้ปล่อยไก่ไม่ปล่อยไก่นะ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคนจะซื้อ94กันเยอะแต่ผมคิดว่าวันนี้ไม่มาไม่น่าจะมา94แต่ว่า ถ้ามันปล่อยไก่ใช่ไหมรอบที่แล้วมันออก52ผมว่ามันน่าจะออกไล่ๆกับรัฐบาลพี่แต่คงจะไม่ออก52คงจะไม่ออก20แต่คงจะไล่กันออกไล่ๆใกล้เคียงกันหรือไม่ก็ ยังไม่มายังออกไปทั่วเทพทั่วแดนก่อนแต่คิดว่าวันนี้ มันต้องมีเลขมังกร ก็คือ789ผมคิดว่าวันนี้มี9โผล่ขึ้นมา อ่ะชอบตัวไหน ผมลงธูปให้ในบ้านก่อน ธูปก็อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดู ยังไม่ลงก่อนเดี๋ยวมันอั้น <laughs> ยังเดี๋ยวธูปผมอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผม ส่วนตำไทยนะครับตำไทยนี้มันออกวันจันทร์วันเนี้ยผมก็แบ่งปันข้อมูลไปแล้วหนึ่งข้อมูลนะครับเลข เนี่ยพี่เอามาเล่นกับลาวก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้สูตรเดียวกันตำก็คือเลขประจำวันนะครับ หลายคนชอบ เพราะว่ามันเดินแล้วก็มันเข้านะครับ เลขประจำวันอย่างรอบที่แล้วนะครับก็คือวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ก็มันเข้าตรงๆเลยในตำแหน่ง5กับ2นะครับ ส่วน เลขประจำวันจันทร์นะพี่จะไปจับเล่นลาวก็ได้ นี่คือเลขประจำวันของวันจันทร์นะครับตำไทยวันที่16ครับ ส่วนตำไทยรอบเนี้ย ผมจะให้ตัวเดียวพอแล้วผมจะให้ไปเอาม้ามืดอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ไม่อยากให้หลายแล้วเพราะว่า บางคนก็มาด่าบางคนทักแชทมาด่าเลยนะเอาตัวเดียวเลยวัดไปตัวเดียวเลยตำไทยรอบนี้นะพี่ผมชอบ3ผมชอบ3พี่ ให้พี่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ3 2แล้วก็2 3ที่ผมชอบเอาคู่เดียวพอ เดี๋ยวถ้าวันนี้ผมทำทันผมจะโพสต์หน้าเพจผมลงกลุ่มแล้วผมจะโพสต์ให้เอาแค่ตัวเดียวพอแล้วพอเราค่อยไปเอามามืดกัน รอบเนี้ยให้ระวัง9ผมพูดเลย <laughs> เปยออกมาแล้วเปยออกมาแล้ว <laughs> เปยออกมาแล้วพี่พิมพ์ก็ว่าปู่ให้โชคมา พิมพ์ปู่ให้โชคมาไม่ได้อ่านเม่นใครขอโทษขออภัยนะครับเป็นภูมิแพ้เหรอใช่ครับเป็นภูมิแพ้แต่ว่าไม่ได้แพ้เธอ <laughs> พี่จะสแกนไลน์อะไรสแกนไลน์เข้าบ้านหรือว่าพี่จะสแกนไลน์ไปซื้อเลข ไปซื้อ102 บาทแล้วพี่ไม้เอกวิเคราะห์เข้าใจดีมาก ไม่บางคนเขาว่าผมพูดมากแต่ผมก็เชื่อว่ามีคนแบบว่ารักผมชอบผมเพราะว่า เมื่อวานเนี้ยผมเชื่อหลายคนคงจึ้ง เอ้ยไม้เอกมันทำได้ไงวะมันบอก2แล้วมันก็มา20ก็ผมบอกพี่แล้วว่า ไม่มีใครมานั่งทำสถิติให้พี่แบบนี้หรอกแล้วผมบอกพี่นะเมื่อวานเนี้ยให้ดูตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็มาตามที่ผมคาดการณ์ผมบอกแล้วถ้าเชื่อผมนะมีคนถามว่า29จะมาไหมผมบอกไม่มา ถ้าหลัก2มานี่เห็นไหมแล้วมันก็มาจริงๆในตำแหน่ง52แล้วก็20เนี่ยเห็นไหมแล้วผมก็ที่สำคัญนะผมบอกพี่เลยพี่แคปไว้ดูได้เลยไว้เอาไว้ไปเป็นแนวทางของสัญจรรอบหน้าอีก3 เดือนไม่รู้ไปสัญจรไหนน่าจะไปทางภาคเหนือนะครับ ไม่นั้นก็ภาคกลางน่าจะเหนือแหละผมว่า เพราะว่าผมจึ้งอ่ะผมว่าเลย <laughs> จึ้งอ่ะจึ้งหลาย <coughs> เนี่ยครับ เนี่ย ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้พี่เห็นไหม แล้วก็ออกอย่างที่ผมคาดการณ์ผมบอกแล้วว่าสัญจรทางภาคอีสานอ่ะมันมี2กับ0มันออกเห็นไหมครับ ชัยภูมิก็ออก20แล้วเมื่อวานเนี้ย บึงกาฬก็มาเต็มๆเลยพี่โอ้โห20เห็นไหม จึงไหมล่ะ ไม่มีใครบอกหรอก2เพราะ ผมบอกแล้วว่าเลขมามืดอ่ะมันจะเป็นเลขที่ ผมอ่ะต้องดูวันที่มันออก แล้วดูจากหลายๆอย่างแล้วมันแม่นปะล่ะรอบที่แล้ว ไม่ใช่ ชัยภูมิไม่ใช่ขออภัยครับไอ้สงขลาไม่ใช่พังงาผิดพังงาผมฟัน4อ่ะ4ก็มาบนมาล่างรอบนี้ผมให้2อ่ะแล้วผมบอก3คู่20 26 27ผมยังบอกเลยผมชอบ20ก็ยังถูกเลยครับ100,000ผมได้ <laughs> ผมไม่ได้แสนหรอกพี่ผมได้เกือบแสนเมื่อวานนี้ผมได้ 80,000 กว่าบาทเพราะว่าผมไม่ชอบเป็นคนซื้อเลขเยอะซื้อเต็มเยอะสุดผมก็ซื้อ500เมื่อวานนี้ผมได้20มา400 25นะผมได้มา100 เดียว เพราะว่าผมว่ามักผมว่าซื้อผมว่ามักอีหลี25นะ ผมซื้อ100เดียวแต่ว่า20นะผมซื้อ400แล้วผมถือลอตเตอรี่อีก18ใบ8ฟาด 83,000 แล้วผมโอนให้พ่อกับแม่เพราะว่า เวลาผมถูกแล้วผมจะโอนให้พ่อพระแม่พระในบ้านเพราะว่า เราจะไม่มีวันอับจนผมก็โอนให้แล้วก็โอนให้ยายกินขนมให้น้องอะไรแบบนี้อ่ะผมจะให้แคปตำลาว เลขธูปแม่งสิเอาของไปลบอีกว่า มักลบมักเอาเลขธูปผมไปลบ อ่ะพี่ผมจะให้พี่แคปชุดก่อนนะ พี่ระวังก้าวกับหัวแล้วกันวันเนี้ย อ๋อพี่จะเอา102 บาทใช่ไหมได้เดี๋ยวผมให้ รอบสุดท้ายแล้วกันนะเกินเวลามาแล้วแหละ102 บาทนะพี่บ้านรักรวยอยู่กับผม ก็คือถึงสิ้นเดือนนะครับสำหรับบ้านนี้นะ สวัสดีกับ 1,001 คนใครที่เพิ่งเข้ามานะพี่ขนมไทยแล้วนี่ผมชอบ3 3 2 2 3พี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ฟันล่างรอบนี้ ฟันล่างพี่3ฟันล่างแล้วให้ระวัง เลขที่มันไม่มาสัญจรเนี่ยพี่ระวังให้ดีไอ้เลข9เนี่ยระวังนะมันจะแคทแรดมาออกรอบนี้ เพราะว่ามันออกรอบนี้เด้สัญจรนะว่ามี9ผมบอกแล้วสัญจรนะคนว่า9 9 9 9 9ผมว่าบ่มีดอกเห็นป่ะ แล้วมี2รอบนี้ระวังแคทแรดเด้เพราะว่ามือ มันออกวันจันทร์ครับวันจันทร์เลขรางวัลจะมี9มี3มี7แต่ผมฟัน3รอบเนี้ยเดี๋ยวผม ลงให้ถ้าผมว่างคืนนี้อะ แคปครับ5กับ6พี่วันนี้ผมให้5 6 5 7นะครับแล้วก็5 4เป็นเลขสีแดงโคโลนะ